สวัสดีครับ อยู่กับช่อง navybike อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาคุยกับเพื่อนในหัวข้อ ลูกสูบทะลุเกิดจากอะไรนะครับ มันมีสาเหตุอะไรได้บ้าง ไปดูด้วยกันนะครับ เมื่อเกิดลูกสูบทะลุนะครับ มักจะเกิดกับรถที่มีการปรับแต่งเครื่องยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งจะเกิดเสียงดังนะครับ เหมือนคล้ายๆเสียงประทัดนะครับผม รถก็จะมีอาการเหมือนรถวูบไปนะครับ ชั่วขณะหนึ่งวุบนะครับ เครื่องก็จะดับหรือถ้าหากรุนแรงถึงขั้นล้อล็อกก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม ซึ่งสาเหตุของลูกสูบทะลุนะครับ อาจมีสาเหตุดังนี้นะครับ 1ครับ เกิดจากที่รถนั้นทำกำลังอัดมากจนเกินไปนะครับผม ทำให้เกิดความร้อนสะสมนะครับ สูงมากนะครับ แล้วก็บวกกับแรงระเบิดที่รุนแรงนะครับ เมื่อเราขับแช่นะครับ หรือว่าลากรอบสูงเป็นระยะเวลานานๆ ก็จะทำให้ลูกสูบนั้นเกิดการขยายตัวนะครับ เมื่อ โลหะเกิดความร้อนมันก็จะมีความอ่อนตัวเกิดขึ้นใช่ไหมครับทำให้ลูกสูบนั้นทนแรงระเบิดไม่ไหวนั่นเองนะครับ จนลูกสูบทะลุได้ไปเลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งการทะลุนะครับ ก็จะส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางลูกสูบพอดีนะครับ ตรงที่มีการจุดระเบิดของหัวเทียนนั่นเองนะครับ 2ครับ เกิดจากส่วนผสมของน้ำมันนั้น บางไปนะครับผม อาจจะเกิดจากหัวฉีดตัน จึงฉีดน้ำมันออกได้น้อยกว่าปกตินะครับทำให้เกิดความร้อนสะสมนะครับ โดยบริเวณหัวลูกสูบนะครับ ก็จะมีอาการกร่อนนะครับ เป็นวงกว้างของลูกสูบ นะครับทำให้ลูกสูบบางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะทะลุอยู่ตรงกลางลูกสูบนะครับผม 3ครับ ก็เกิดจากสาเหตุของลูกสูบติดนะครับ ตรงนี้ อาจจะเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งพร่องไปนะครับ หรือว่าน้ำมันนั้นเสื่อมสภาพนะครับทำให้ ไม่สามารถหล่อลื่นได้ หรือว่าฟิล์มบางไปอะไรพวกนี้นะครับ เมื่อ เครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับ โลหะขยายตัวมันก็มีการเสียดสีกันมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ เมื่อขาดการหล่อลื่นนะครับ ลูกสูบก็ติด เมื่อติดในจังหวะ อาจจะติดในจังหวะที่กำลังระเบิดพอดีนะครับ ลูกสูบก็เลื่อนลงไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้ แรงดันลูกสูบนั้น ดันลูกสูบจนทะลุได้นะครับ ตรงนี้ 4ครับ เกิดจากการหลบวาล์วของหัวลูกสูบนะครับ บางทีเมื่อ รถที่มีการปรับแต่งมานะครับ อาจจะมีการเจียนะครับ หลบวาล์ว นะครับ หรือว่าปาดหัวลูกสูบอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้มันบางไปนะครับผมจนความแข็งแรงมันมีน้อยไปนะครับ จน ไม่สามารถทนแรงดันหรือว่าแรงอัดการระเบิดไม่ไหวนะครับ บวกกับอาจจะขี่รอบจัดรอบสูงแช่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม ก็ทำให้เกิดความร้อนสะสมจนโลหะละลายนะครับ จนลูกสูบทะลุไปเลยนะครับผมตรงนี้ 5ครับเกิดจากวาล์วยันนะครับวาล์วยันนะครับ เมื่อบ่าวาล์วนั้นมันสึกนะครับ มันทรุดลงไปนะครับ ก็ทำให้ วาล์วนั้นไปยันนะครับ ยันกับกระเดื่องกดวาล์วนะครับ หรือมีการปลดรอบเครื่องยนต์นะครับ จนแบบว่า ใช้รอบสูงแล้วเกิดวาล์วลอยนะครับ ก็คือวาล์วมันดีดกลับตัวไม่ทันนั่นเองนะครับ มันปิดไม่ทันนะครับ เมื่อใช้รอบสูงมันปิดไม่ทันแล้วใบวาล์วก็ไปเขกนะครับ ไปกระแทกกับหัวลูกสูบนั่นเองนะครับ เมื่อเขกบ่อยเข้าบ่อยครั้งเข้านะครับ มันก็ ทำให้ยุบลงไปนะครับ เป็น ยุบลงไปอาจจะทำให้เกิดเป็นร่องเป็นอะไรนะครับ จนเสียรูปไปนะครับ พอมันร้อนจัดหรือว่ามัน เกิดการหลอมเหลวนะครับบางทีมันระเบิดนะครับ อัตราแรงอัดสูงอะไรพวกนี้บางทีแต่งรถมานะครับทำรถมาแรงอัดสูงเกินไปด้วยอะไรพวกนี้นะครับ พอมันบางไปนะครับ มันก็เสียรูปทรงได้นะครับ ลูกสูบก็อาจจะทะลุได้นะครับ ครับผมก็จบไปนะครับสำหรับ สาเหตุนะครับ ลูกสูบทะลุเกิดจากอะไรนะครับ ก็อยู่ในคลิปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมสุดท้ายฝากเพื่อนช่วยกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขับขี่รถอย่างปลอดภัยระมัดระวังเช่นเคยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากเพื่อนช่วยติดตามรับชมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ